สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับ โรตีหวานเว่อร์
สวัสดีครับเพื่อนๆ มาพบกับร้านโรตีหวานเว่อร์ วันนี้ก็รู้สึกจะเงียบๆเงาๆหน่อย
เป็นเพราะอะไร
สงสัยใกล้ปีใหม่มั้ง คนเริ่มเก็บตังค์ไว้เที่ยวปีใหม่กันแล้ว ร้านเราก็จะเงียบๆหน่อย แต่เราก็ยังมีออเดอร์อยู่ มีออเดอร์ซ้อนเข้ามา
20 กว่าออเดอร์
เจ้านี้ก็สั่งโรตีระเบิด2อัน แล้วก็โรตีกล้วย
จริงๆไม่ได้ชื่อระเบิดอย่างเดียว
ชื่ออะไรมั้ง
โดนัท โดนัทตำรวจ
โดนัทตำรวจ กูแจงนะกูแจง โดนัทตำรวจ เหมือนกุญแจมือไงลูกชายเขาบอกเหมือนกุญแจมือ เรียกโดนัทตำรวจ นี่มาดูใกล้ๆนี่โดนัทตำรวจจะใส่น้ำตาลนะ โรตีระเบิดจะใส่นม
คนละนี่กัน คนละอคนละอ
มันจะคนละชื่อเรียก เขาใส่แต่น้ำตาลเขาไม่ใส่นม
คนละออเดอร์ เป็นที่รู้กัน
เขาเรียกโดนัทตำรวจ เป็นไงเท่ป่ะ ไม่กินนม นี่ เราม้วนเสร็จเราก็ลงกระทะเลย เปลี่ยนเนี่ย
เบาเสียงหน่อยลูกพี่ เบาเสียงก่อน ไม่เบาโดนไล่ไปอยู่ที่อื่น
เดี๋ยวเอาแป้งขึ้นมาพักรอก่อน เตรียม
มาทำอะไรเยอะแยะ
คุณนึกว่าลูกค้าสั่งเยอะไง
20 ออเดอร์
ต่อไปก็เป็นโรตีกล้วยหอม
ผู้บริหาร
ไม่ใส่ไข
ไม่สักคอย
่
ดูปากนะคะ
บอกไม่ใส่ไข่
ดูปากนะคะไม่ใส่ใคร
ดูปากนะอย่าไปดูอย่างอื่นนะ
ดูปากนะคะไม่ใส่ใคร ทำไมดูอย่างอื่นเลยเป็นไร
อ้าว มาแล้ว
สักครู่ค่ะ ทำไมวันนี้กินไข่ข้าวโพดอ่ะ
ข้าวโพดมะพร้าว
ใส่ไข่ไหม
ข้าวโพดมะพร้าวไข่ด้วยเหรอ
แล้วแต่
เออจัดไปจัดไป
แล้วแต่
จะได้เต็มระบบ
รอสักครู่แผ่นหนึ่ง
เราก็วันนี้ทำไมเขากินไข่ข้าวโพด
เออนั่นแหละ ยังไม่ครบสูตร
เงียบเงียบวันนี้
เยี่ยมมาหลายวันแล้ว
เงียบหลายวันแล้วด้วย
มันจะปีใหม่มั้ง มันจะปีใหม่มั้ง มันเงียบมาตั้งแต่หลังลอยกระทงอ่ะ
เออเออเหมือนกันเหมือนกัน
เพราะว่ามันเหมือนเงิน เงินหมด ก็ต้องรอสิ้นเดือนนี้เดี๋ยวสิ้นเดือนนี้ก็ต้องปีใหม่อีกเพราะว่าเขาเก็บเงินปีใหม่
คนก็เก็บเงินไปเที่ยว
ทุกปี
อืม
เป็นอย่างนี้ทั้งปีใช่ไหม
ทุกปี
ผมสังเกต
ใช่ใช่
ปี
เท่าที่เราเจอมานะแต่ปีนี้มันจะเปลี่ยนแปลงมาไม่รู้แต่ที่เจอมาคือเนี่ยมันจะเป็นเดือนที่เงียบๆอย่างเงี้ย
จะเงียบก่อนปีใหม่
มันจะคึกคืนช่วงกลางปีนะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วตอนนี้ก็งานเยอะแยะ
อืม
คอนเสิร์ตเต็มไปหมดเลย
นะ
เออโอ้โหเขาติดป้ายมีนักร้อง เต็มข้างทางเลยนะ
งานเยอะ
วัยรุ่นมันก็ออกไปดูคอนเสิร์ตกัน ตอนนี้ปกติแป้งกี่แผ่น เดี๋ยว
ขนาดเราของกินเรายังเงียบเลยนะ
อืม
วันนี้เข้าเหลือ10 กว่าโล จริง
ขนาดข้าวยังโดนผลกระทบเลยนะ
เออของกินแท้
เออคนต้องกินข้าวนะเอาจริงๆไม่น่าโดนนะ เพราะว่า
ปีหมดหมดตั้งแต่เที่ยงวันนี้ไม่หมด
ๆอืม บทมันอืดมันก็อืดนะ
พอไม่มีคนเงียบไปเลย
แต่ข้าวที่พูดถึงจะยังไงก็ต้องกินนะ
มันได้อยู่พี่แต่ว่า
ได้อยู่แต่ว่า
มันไม่ตามเป้า
เออนะ
เออ มันก็ได้แหละแต่ว่ามันไม่ได้ยอดนะ
ครับ
ไม่มียอดไม่มีเป้า พูดถึงเราก็ไม่ได้ทำมาเยอะเราก็ทำมาปกตินะแต่มันก็ยังเหลือ ที่ออกมาก็เงียบๆ เมื่อกลางวันเนี่ยออกมา นั่งชั่วโมงกว่าว่าเอาแล้วมองหน้ากันแล้ว
นั่งรอลูกค้า
นั่งไม่ได้ทำเลยอ่ะมาถึงได้ทำแค่2เจ้า แล้วก็นั่งยาวเลย ว่าเอาแล้ววันนี้เป็นไงวะ พอบ่ายโมงครึ่งมั้งลูกค้ามา ยาวๆเลยค่อยยังชั่ว
ถ้าเจอใครก็มีแต่คนบ่นนะ มีแต่คนบ่นเนี้ย
อืม อ่า ใส่มะพร้าวข้าวโพด ใกล้ๆใกล้ๆ เต็มระบบเต็มระบบ ผมห่อไม่มิดเลยทีเดียว อย่างนี้ต้องทอดใจเย็นๆทอดใจร้อนไม่ได้ มันจะไม่สุก
นี่ไปกินข้าวกันมาเหรอ
ว่าจะไปซื้อกาวดักหนูหมดไม่ได้ซื้อแล้ว ร้าน20
อืม
กาวเป็นแผ่นสำเร็จรูปอ่ะ
ที่ว่าเหยียบแล้วติดอะนะ
เออถูกดีนะติดทีละ4-5 ตัวหนูเล็กอ่ะหนูน้อยมันอ่ะ
หนูตัวเล็กๆอะนะ
อ๋อ
ติดทีก็เยอะ
ลูกมันเนี่ย
ถ้าไปดักถ้าพวกกงพวกอะไรเงี้ยติดทีละตัวมันไม่ทันกิน
นะ
เออใช่
ผมฆ่าทิ้งเลย
เออ
กาวดักหนูทิ้งตายไปเลย
เออ
เยอะ
มันเยอะเกินก็ไม่ไหว
แล้วที่บ้านมันมีข้าวสารไงมันก็มากัดกินไง
เออเออใช่
เออ
มันก็เลยมาใหญ่
มันมีของกิน
อ่า
เดี๋ยวนี้เลี้ยงแมวก็ไม่ได้นะ
เออ
แมวก็ไม่กินหนู
มันเป็นเพื่อนกับหนูเดี๋ยวนี้
นะ
แมวที่บ้านไม่เห็นมันจับหนูเลย
เออ แมวเดี๋ยวนี้มันเป็นเพื่อนกับหนูน่ะ
ต้องไปหาไอ้สายพันธุ์ที่มันล่าหนูอ่ะแล้ว
อืม
เออ
แต่พ่อแม่มันนะ
น่าจะเป็นอย่างนั้นแหละ
เออถ้าแม่พ่อแม่มันพานอย่างเงี้ยพานล่า
เออ
อันนั้นมันก็จะกัดเก่ง ถ้าแมวรุ่นใหม่แมวไอ้แถวไอ้แมวในเมืองอ่ะ
น่า
อืมไม่จับหรอก
แมวพวกเนี้ยมันกัดไม่เป็นหรอก
ไปหาจับนู่นจับนก
โยนมาปุ๊บ
จับกิ้งก่านู่นหนูในบ้านเยอะแยะมันไม่จับหรอก
เออหนูในบ้านมันขี้เกียจหรือว่ามันอะไรวะ
ตลก
มันไม่เอาเลยมันไม่สนใจเลย
แมวที่บ้านเราไปหาคาบแต่นก แต่แปลกนะนกบินมันจะกลับตะปบทัน
เออแต่กับหนูนี่ไม่เอาเลย
มันประมาณว่ามันจะหยอกหรอมั้ย
อืม
อืม ไอตัวดีๆก็โดนงูเอาไปกินหมด
นะ
อืม
กินอะไร
งูเหลือมนี่กิน
งูเหลือมเอาแมวไปกิน
เอากินแมวเหรอ
แมว
อืม
อืม นี่ตัวมีอยู่ตัวหนึ่งหายไปเนี่ย มันไล่หมาได้ด้วยนะ หมาไม่มายุ่งที่บ้านเลย ปกติมันจะมาคุ้ยถังขยะไง หมา พอนั่นมาแล้ว
แมวตะปบหมาร้องอ่ะ
เออกบมาร้องอ่ะหมาไม่มายุ่งเลยทีนี้แมวเราหายไป ไม่กี่วันน่ะมันมาแล้ว เราก็ยังว่าโอ้เสียดาย เดี๋ยวเสร็จแล้วมาดูหั่นนะ โอ้ระเบิดระเบิด
ไม่ใช่ข้าวโพดข้าวโพด
นี่ ทอดแบบใจเย็นๆเลยค่ะนี้ เลยสุก โอ้แม่ค้าก็บรรจงกลับ
ยุ่งฉัน อย่ามายุ่งกับฉัน
โอเค ลงมาเลย มาดูใกล้ๆ
จุ่มเนย
เนี่ย อันนี้เสร็จปิดจ็อบ
แม่ตกเนี่ยแม่ ไม่ดู
มันตกที่ไหน
ครับ
ตก
สวยสวย
ต่างประเทศต้องไปบาหลี
ดูจับดีๆจับกล้องดี หอมอ่ะ หอมข้าวโพดหอมมะพร้าวอ่ะ ใส่เนยเข้าไปด้วยก็หอมไปใหญ่อันดึง ออกไป โอ้
แม่อร่อยวันนี้จะไปอร่อยวันไหน
ได้ โอเคปิดจ็อบ